ใจเย็น
พูดไม่เห็นภาพอ่ะ
เป็นคนที่ถ่ายแบบเก่งมาก น่าจะมีความแบบ
ลืมคำว่า
อาทิตย์ลง
ไปเรื่อยมากหวานเจี๊ยบ
เจ็บจี๊ด
เด็กปาก LOL
LOL บัตรหมดแล้ว ให้ทาย ปล่อยให้สุด ปล่อยให้น้องสุดไปก่อน คือถ้ามัน
คู่สีลม คู่สีลม
แฮชแท็กไม่รู้บอกใครไม่ไหวบอกแบรนด์
อะไรเนี่ย นั่งขำกันอยู่สองคน
จากจะได้เจอพี่โฟร์ทมานาน ขอบ่นบ้างเป็นขำแล้วไม่หยุดเลย
เป็นคนขำแล้วหยุดไม่ได้
บ่นไม่
ไม่ เดี๋ยวมันจะโชกเริ่มเบาแล้ว อันนี้
เดเหรียญ เขาเชื่อแล้วทำเหรียญโอเค
พี่มาร์คอันนี้เราควรแก้ไขยังไงดีคะ
ไอ้ขำนี่ใช่ไหม
ทำไมตาเขอ่ะ